ตอนนี้เราอัดวิดีโอเดี๋ยววิดีโอนี้ครูจะเอาไปลงนะสวัสดีนักเรียนทุกคนที่เข้ามานะครับเดี๋ยวจะเริ่มกันเลยนะครับวันนี้เนื้อหานะครับแล้วก็อธิบายใบงานที่ครูให้นะครับอธิบายเสร็จนักเรียนก็ทำแล้วมาส่งในวันที่15ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เข้ามาที่หลังนะครับ เดี๋ยวครูจะแชร์หน้าจอก่อนแชร์หน้าจอ แชร์จอ แชร์ นักเรียนเห็นเนาะเห็นหน้าจอไหมครับเห็นนะครับ อันนี้จะเป็นตัวใบงานของนักเรียนที่นักเรียนได้รับไปถูกต้องไหมครับ นะครับ อันนี้ กนกพรเห็นไหม
เห็นค่ะ
เห็นหน้าจอ เห็นนะ อันนี้คือใบงานที่นักเรียนทุกคนได้รับไปใช่ไหมครับที่ครูแจกไปเมื่อวันที่1เนาะทุกคนได้รับแล้วนะครับเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับสิ่งที่เรียนต้องทำในใบงานอันนี้นะครับ1จดเนื้อหาทั้งหมดในใบงานนี้ลงไปข้อ1เห็นไหมครับ จดเนื้อหาทั้งหมดลงไปนะครับ จดเสร็จนะครับเดี๋ยววันนี้ครูจะอธิบายเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะทำใบงานนะครับพออธิบายเสร็จนักเรียนก็เอาไปทำแล้วมีเวลา1อาทิตย์ในการทำไม่ใช่1อาทิตย์นะ2อาทิตย์ในการทำนะครับหลังจากนั้นวันที่15เรามาเจอกันเอาใบงานนี้มาส่งที่ห้อง211หรือห้องวชชนะครับห้องที่ครูสอนนะครับ รบกวนคนที่เข้ามาใหม่อย่าเปิดไมค์นะครับเสียงมันก้องนักเรียน อย่าเปิดไมค์นักเรียนปิดไมค์ก่อนนะครับปิดไมค์ไปก่อน เดี๋ยวครูจะเปิดโอกาสให้ซักถามไม่ต้องกลัว นะครับ เดี๋ยวดูนี้แชทโผล่มาได้ เดี๋ยวครูจะเปิดโอกาสให้ซักถามนะครับก็เดี๋ยวใครจะซักถามนะครับ ซักถามผ่านแชทได้นะนักเรียนไม่ต้องกลัวเนี่ยเดี๋ยวครูตั้งแชทไว้ตรงนี้ใครถามใครไม่ทันอะไรตรงไหนถามในแชทได้ก่อนแล้วหลังจากสอนเสร็จแล้วก็จะให้ซักถามผ่านไมค์ได้อีกทีนึงเพื่อความชัวร์นะครับ ชัดเจนนะครับ ลองมาดูกันนะครับงานที่นักเรียนทำบอกแล้วคือจดเนื้อหาไปทั้งหมดนะครับตั้งแต่คำอธิบายรายวิชาเห็นไหมครับ เทอมนี้เรียนอะไร นะครับเรียนเกี่ยวกับการวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์สร้างแบรนด์แล้วก็อาชีพ ถูกไหมครับแล้วสุดท้ายเรียนพวกนี้เสร็จแล้วเราจะมาทำอะไรทำเป็นโครงงานอาชีพ ซึ่งครูก็ไม่รับประกันการันตี 100% นะว่าจะได้หรือเปล่าเทอมนี้ เนื่องจากมันติดสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะครับแต่เราจะทำให้มันได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งการวิเคราะห์อาชีพเนี่ยวันนี้เราจะทำในใบงานนะครับจะอธิบายให้ฟังในใบงาน นะครับ เกิดอะไรครับเกิดความตระหนักเกิดความรู้ความตระหนักทักษะอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายตามตัวชี้วัดที่ลงมาตรงนี้นะครับทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวชี้วัดนะครับ ตามหลักสูตรของ กระทรวงและก็สถานศึกษาครับจดตรงนี้ลงไป ต่อมาโครงสร้างรายวิชานี้ก็จดลงไปไม่มีอะไรมากนะครับพูดง่ายๆคือ 80 คะแนนมาจากไหนนะครับไอ้ไม่100 คะแนนนักเรียนได้เกรด3เกรด4เกรด 3.5 เกรด1เกรด2อะไรก็แล้วแต่มาจากตรงนี้นะครับคะแนนตรงนี้นะครับเดี๋ยวคุณจะปรับอีกรอบนึงเดี๋ยวคุยกันก่อนนะครับว่าจะปรับยังไงดีนะครับ อันนี้เป็นแค่โครงสร้างให้นักเรียนดูอันนี้จดไป2หน้านักเรียนจด ต่อมานะครับ ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องจดนะเพราะเคยจดไปแล้วไอ้ระเบียบการใช้ข้อ ไม่ต้องนะครับ รบกวนอย่าเพิ่งเปิดไมค์นักเรียนเพิ่งเปิดไมค์ นะเพิ่งเปิดไมค์ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ นี่ก่อนแก้อันนี้ออกไปก่อน ให้มันไม่ขวางก่อนทำไงดีวะแชทไม่ได้ไม่ขวางนะครับ ลงไปก่อนแชทลงไปก่อน ดูตรงนี้นะครับเริ่มจากวันนี้เราจะเรียนเรื่องการวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์นักเรียนดูก่อน ดูตรงนี้ อันนี้เป็นSWOT นะครับหลักการ SWOT SWOT อะไรนะครับ ไอ้เดี๋ยวก่อนนักเรียนต้องตอบได้ก่อนว่า SWOT คืออะไร สนใจตอนนี้นักเรียนสนใจเฉพาะไอ้สีฟ้านี่นะ ไอ้สีฟ้านี่นะ SWOT เนี่ย SWOT เนี่ย ย่อมาจาก SWOT Analysis นะครับการวิเคราะห์โดยใช้หลักการ SWOT นักเรียนต้องรู้ว่า SWOT คืออะไรนะครับและไอ้ SWOT เนี่ยมีความสำคัญยังไงส่วนไอ้สีเหลืองเนี่ยถ้ามันทันครูจะเสริมให้นะครับ มันจะเป็นอีกระดับหนึ่งเดี๋ยวครูจะเสริมให้ทีหลังเอาวันนี้ก่อนเพราะเรามีวิชาแค่1 ชั่วโมงเพราะนักเรียนจะมีเวลาตารางสอนของนักเรียนใช่ไหม เราจะมีถึงแค่ บ่ายโมงถึงบ่ายสองเท่านั้นเอา SWOT ให้จบทำรายงานได้ จะได้โอเคนะครับ ต่อมาดูนะครับนักเรียนดูตรงนี้นะ SWOT คืออะไร SWOT คือหลักการหนึ่งเห็นไหมครับในใบงานมันเขียนบอกว่าอะไร SWOT คือหลักการในการอะไรในการวิเคราะห์อะไรสภาพแวดล้อมถูกต้องไหมครับสภาพแวดล้อมศักยภาพนะครับเป็นเครื่องมือในการประเมิน นะครับประเมินได้หลายอย่าง นะในเนื้อหาเขียนไม่อาจจะน้อยไปหน่อยจริงๆมันประเมินได้หลายอย่างนะครับประเมินได้ ตั้งแต่องค์กรธุรกิจผลิตภัณฑ์อาชีพการประกอบอาชีพอะไรก็ได้ใช้ SWOT ในการประเมินได้หมดแม้กระทั่งตัวนักเรียนเอง นะครับ โดยประเมินจากอะไร ประเมินจากอะไรนะครับประเมินจากอะไรประเมินจากปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก นะครับปัจจัยภายในคือตัวเราเองปัจจัยภายนอกคือสภาวะแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเรา ทบทวนอีกครั้งนะช้าๆนะ SWOT คืออะไร SWOT มันคืออะไรมันคือหลักการการวิเคราะห์อะไรวิเคราะห์สภาพแวดล้อมสภาวะแวดล้อมศักยภาพในการประเมินอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจองค์กรตัวเราเองอาชีพได้หมดทุกอย่างโดยประเมินจากปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก ซึ่ง ไอ SWOT เนี่ย อ้าวสวยละอินเทอร์เน็ตเน่า ทำไงดีแล้วเนี่ยแป๊บนึงนะ แป๊บนึงเด็กๆ อินเทอร์เน็ตมีปัญหา มาไหมอินเทอร์เน็ตมาไหม นักเรียนได้ยินอยู่ไหมลูก นักเรียนได้ยินอยู่ไหม
ได้ยินค่ะ
โอเคโอเคเมื่อกี้หายนิดนึงอินเทอร์เน็ตมีปัญหานะครับ ซึ่งไอ้ SWOT ตรงนี้นะดูต่อเลยนะความหมายของ SWOT มันจะประกอบด้วยอักษรอยู่4ตัวซึ่งในใบงานครูเขียนไว้ให้แล้วเห็นไหมครับ นะครับคือตัว S เห็นไหมครับตัว S ตรงนี้ตัว S นะตัว S นะตัว S ตัว W ตัว O แล้วก็ตัว T ตัว S คืออะไรเขาบอกว่าตัว S มันคือจุดแข็ง ข้อได้เปรียบ นะที่เป็นปัจจัยภายใน นะครับต่อมานะเอาย่อๆนะ ในชีทที่ครูให้ไปอาจจะเป็นคำอธิบายยาวๆเอาอธิบายคร่าวๆให้เข้าใจง่ายๆ S คือจุดแข็งหรือข้อได้เปรียบภายใน นะครับต่อมา W คืออะไร W จะตรงข้ามกับตัว S คืออะไรครับ ปัจจัยคือจุดอ่อนหรือข้อเสียเปรียบ ซึ่งอยู่ในภายในขององค์กรหรือตัวเราหรือสิ่งที่เราวิเคราะห์ ส่วนตัว O คืออะไรตัว O คือ opportunity หรือโอกาส ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับในปัจจัยภายนอก ถูกต้องส่วน T คือ T อุปสรรคนะครับอะไรที่เป็นข้อขัดขวางแล้วแต่จากปัจจัยภายนอกเป็นอุปสรรคทั้งหมดเพราะฉะนั้นมันจะแบ่งเป็นสองฝั่งนักเรียน จะได้ดูภาพนี้เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ครูเอามันมารวมนะครับเอามันมารวมยังไงเอามันมารวม บูรณาการกับกราฟทางคณิตศาสตร์นะครับ ให้ แกน x นะครับเห็นไหมครับ แกน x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  คือแนวนอนเห็นไหมครับแกน x คือแนวนอนเห็นไหมครับนะครับ เป็นปัจจัย ภายในแทนปัจจัยภายในนะเห็นไหมครับตรงนี้คือปัจจัยภายใน นะครับ ครับ อะไรที่ดีจุดกึ่งกลางตรงนี้เราเห็นจุดกึ่งกลางตรงนี้นะจุดกลางตรงนี้คือจุดอะไรที่ดีมันจะไปจากแกน x ทางด้านขวา ขวามือถ้าเรามองเห็นไหมครับจากศูนย์ไปทางบวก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 ไปเรื่อยยิ่งบวกมากยิ่งดีมาก อะไรที่ไม่ดีจะศูนย์ไปทางซ้ายก็จะติดลบไปเรื่อยลบไปเรื่อยยิ่งลบมากก็ยิ่งแย่มาก นะครับ นะครับ ทันนะถึงตรงนี้ทันนะ ส่วนอะไรครับส่วนปัจจัยภายนอกครูให้เป็นแกน y อะไรที่ดีจะขึ้นไปข้างบน อะไรที่ก่อให้เกิดความเสียหายหรือเป็นอุปสรรค ให้ ลงมาข้างล่าง นะครับเพราะฉะนั้น นักเรียนดูกลับไปดูที่ใบงานของนักเรียนนะครับเดี๋ยวก่อนกลับที่ใบงานของนักเรียนก่อน ครูให้โจทย์นักเรียนไปไหมครับใบงานเรื่องการวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ผิดนะนักเรียนต้องเปลี่ยนเป็นวิเคราะห์อาชีพ ให้นักเรียนแก้เลยครูพิมพ์ผิด วิเคราะห์อาชีพแก้เลยนะครับ คาทิ้งแล้วแก้เลย นะวิเคราะห์อาชีพ นักเรียนดูนะครับครูให้อาชีพนักเรียนมาอยู่2อาชีพนะครับคือ1ตำรวจเห็นไหมครับ นะครับ2คืออะไรครับ เกษตรกร นักเรียนวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรคนะครับโดยนำอาชีพเหล่านี้มาเปรียบเทียบกับอาชีพอื่น
โอ้ตื่นยัง เรียนน้อง
เฮ้ยอย่า
เรียนไป1 6 นาทีแล้ว
ใครเปิดไมค์อย่าเปิดไมค์อย่าเปิดไมค์ อย่าเปิดไมค์ อย่าเลยปิดไมค์ก่อนนะครับเสียงมันก้องรบกวนคนอื่นนะครับ ทันนะเราจะเอาอาชีพ2อาชีพนี้มาเปรียบเทียบกับอาชีพอื่นตามกราฟที่ครูให้เห็นไหมครับ นะ สมมติ ครูสมมุติแล้วกันนะครูสมมุติ เดี๋ยวกลับไปที่ภาพก่อน ภาพนี้นะครับ สมมุติว่า วิเคราะห์แล้วอาชีพเนี้ยเฮ้ยวิเคราะห์อาชีพกับอาชีพอื่นนะไม่ใช่วิเคราะห์ว่าตัวเองไปทำอาชีพนี้นะไม่ใช่นะ บางคนบอกวิเคราะห์จุดแข็งคืออะไร สูง หล่อสวยไม่ใช่นะ อาชีพนี้กับอาชีพอื่นอาชีพตำรวจมันมีจุดแข็งมากกว่าอาชีพอื่นตรงไหน เข้าใจไหมครับหรืออาชีพตำรวจมีจุดอ่อน ที่เสียเปรียบอาชีพอื่นตรงไหน มีโอกาสตรงไหนมีอุปสรรคตรงไหนเดี๋ยวคุณจะบอกหัวข้อในการวิเคราะห์อีกทีนึงนะครับโดยใช้อะไรในการวิเคราะห์บ้างในเขาเรียกอะไรนะปัจจัยที่จะมาวิเคราะห์กับอาชีพของที่นักเรียนได้ไปอ่ะคือตำรวจกับเกษตรกร นะอันแรกนะครับเราต้องดูก่อนว่าผลตอบแทนถูกต้องไหมอาชีพนี้ ได้ผลตอบแทนดีเปล่า พูดง่ายอาจจะเป็น รายได้ ถูกไหมโบนัส หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ได้กลับมาคือผลตอบแทนโอเคไหมครับ สอง เฮ้ยอาชีพนี้ความมั่นคงเป็นยังไงวะ นะ มั่นคงไหม สามสังคมมองเรายังไง หลักๆสามอย่างเนี่ยก็ค่อนข้างจะเพียงพอแล้ววิเคราะห์ออกมาให้ได้ เมื่อนักเรียนวิเคราะห์แล้วนะครับนะนักเรียนวิเคราะห์แล้วปรากฏว่าโอ้อาชีพที่นักเรียนวิเคราะห์เนี่ย โอ้ยดีจังเลย จุดแข็งเยอะแยะรายได้ดีโอ้โหรายได้ดี แบบเงินเดือนทะลุปุโป่งสูง ทุกอย่างดีหมด มันก็จะไปทางจุดแข็งถูกต้องไหมครับ เมื่อเปรียบเทียบกับจุดอ่อนนะเอาจุดแข็งมาเปรียบเทียบกับจุดอ่อนกันนะหักล้างกันแล้วจุดแข็งมีมากกว่าจุดอ่อนเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นครับกราฟมันก็จะไปทางด้านขวามือถูกต้องไหมครับตรงด้านบวกขวามือถูกต้องไหม วิเคราะห์ปัจจัยภายนอกอีกคือโอกาสกับอุปสรรค นะครับ โอกาสอุปสรรคเกิดอะไรขึ้น โหโอกาสก็ดีเว้ย มีโอกาสเลื่อนขั้นเงินเดือนมีนู่นมีนี่ โอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับอยู่ตกอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าใครวิเคราะห์แล้วอาชีพนั้นตกอยู่ตรงจุดนี้หมายความว่ายังไง นะครับหมายความว่าไงหมายความว่า อาชีพนี้น่าจะเข้าไปทำเหลือเกินดีมาก เมื่อเข้าไปทำแล้วเราจะต้องทำยังไงให้มีความเจริญก้าวหน้านะสร้างเสริมเพิ่มขยายให้เราเจริญต่อไปเรื่อยๆ ทันนะครับ นะนักเรียนเดี๋ยวครูจะบอกนะต่อมา ถ้าวิเคราะห์ไปแล้วเกิดอะไรขึ้นโอ้อาชีพที่จุดอ่อนมันมีมากกว่าจุดแข็งว่ะ นะครับนะครับนะครับ นะครับ แต่ โอ้ยโอกาสมันยังมีนะโอกาสยังมีนะมีโอกาสเจริญก้าวหน้านะครับ นักเรียนต้องหาสาเหตุให้ได้นะว่าปัจจัยภายนอกที่ทำให้นักเรียนเจริญก้าวหน้าเนี่ยมันมาจากไหนนะเฮ้ย นักเรียนต้องทำยังไง จุดอ่อนมีจุดอ่อนนะครับ มีจุดอ่อนแต่มีโอกาส จำไว้ว่าทุกคนนะจะต้องการมาอยู่ในเนี่ยไอ้พื้นที่ตรงนี้ไอ้พื้นที่สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับต้องการอยู่พื้นที่ตรงนี้นะครับ นะจะต้องจัดการกับ จุดอ่อน กำจัดจุดอ่อนทิ้งซะ นะครับโดยการอะไรพัฒนาปรับปรุงแก้ไขให้จุดอ่อนมันหายไปหรือให้มันมีน้อยกว่าจุดแข็งเพื่อจะกลับเข้าไปอยู่ในกลุ่มของ star หรือ SO นะครับตรงนี้นะครับ ถ้าวิเคราะห์ได้อย่างนี้นะ ต่อมาในกรณีที่ เฮ้ยจุดแข็งมีนะ แต่ปัจจัยภายนอกแม่งรุมเร้าเหลือเกินดีเฉพาะตัวเราเองแต่ข้างนอกแม่งเลวร้าย อย่างสมมติว่าเอานักเรียนสักคนเป็นตัวอย่าง โหดี ครอบครัวดีหน้าตาดีเรียนเก่งแต่เสือกไปคบเพื่อนไม่ดี เห็นไหมเราไปคบเพื่อนไม่ดีเฮ้ยปัจจัยภายนอกแม่งแย่ แต่แล้วถามหน่อยว่า มันยากไหมในการ ออกจากไอ้สิ่งที่แย่ๆมันก็ไม่ยากเท่าไหร่ถูกต้องไหมนักเรียนพยายามออกจากสภาวะแวดล้อมที่มันไม่ดีหรือกำจัดอุปสรรคตรงนี้ทิ้งไปซะแล้วสร้างโอกาสให้ตัวเองเพื่อขึ้นมาในจุดที่ทุกคนอยากอยู่ด้วย ทันนะครับทันนะครับ ทันนะครับ อ้าวต่อมาสุดท้ายเลย มีจุดอ่อน เยอะ อุปสรรคภายนอกก็เข้ามาถาโถมเยอะโอ้โหนักเรียนจะต้องทำไงก็ต้องทำโดยการกำจัดจุดอ่อน2จุดนี้นะครับต่อ2จุดนี้แล้วก็แก้ไขอุปสรรคซะ นะครับเพื่อจะขึ้นไปอยู่ตรงนี้เหมือนกันแต่ถามว่ายากไหมโอ้นี่ยากตัวเองก็ไม่ได้เรื่อง นะครับภายนอกก็ยังไม่สนับสนุนอีก นะเพราะฉะนั้น นะครับเพราะฉะนั้น ต้องเหนื่อยหน่อยนะครับ ตอนนี้กลับมาดูเหมือนเดิมนะครับตรงใบงาน งงๆแบบมึงใช้ครั้งแรกกับโปรแกรมเนี้ย ใบงานตรงนี้นะครับ วิเคราะห์อาชีพนะครับ ครูให้ตำรวจกับ นะเกษตรกรนะมีแค่2ข้อเท่านั้นนะทำเสร็จแล้วก็มาส่งนะครับทำเสร็จแล้วมาส่งที่15เนี่ยตำรวจเนี่ยจุดแข็งของตำรวจมีอะไร ไม่ต้องคิดหลายข้อนะนักเรียนคิดแค่ข้อเดียว นะเราคิดข้อเดียวพอว่าจุดแข็งของตำรวจที่เราคิดว่าเฮ้ยไอ้ตำรวจเนี่ยมันได้เปรียบกว่าอาชีพอื่นทุกอาชีพที่ทำเนี่ยทั่วไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ย นะ ข้อไหนมากที่สุดของตำรวจนักเรียนคิดมานะครับที่เป็นปัจจัยภายในนะครับ ส่วนจุดอ่อนก็เหมือนกันตำรวจนี่มันมีข้อที่มันไม่ดีตรงไหนวะ นะ คิดมาข้อเดียว มันคิดหลายข้อนะข้อเดียวโอกาสอุปสรรคก็คิด มาอย่างละข้อแต่จงจำไว้ว่าต้องเอาอาชีพนี้ไปเปรียบเทียบกับอาชีพอื่นไม่ใช่เปรียบเทียบกับตัวนักเรียนเองนะครับโอเคนะครับทันนะครับแล้วก็ระลึกไว้เสมอว่ามันคือปัจจัย ไอปัจจัยภายในมันจะมีแค่จุดแข็งกับจุดอ่อนปัจจัยภายนอกคือโอกาสและอุปสรรค อะไรที่เกี่ยวกับตัวเราเองส่งผลให้เราแข็งแกร่งได้เปรียบคือปัจจัยภายใน อะไรที่ส่งผลนะในที่อยู่ในตัวเราแล้วส่งผลให้เราเกิดว่า เราอ่อนแอกว่าเขาเราเสียเปรียบกว่าเขานั่นแหละคือจุดอ่อน ส่วนปัจจัยภายนอกโอกาสคืออะไรสิ่งที่จะมาสนับสนุนข้างนอกที่มาสนับสนุนเราให้เราเกิดความเจริญก้าวหน้าความมั่นคงนี่คือโอกาส ส่วนอุปสรรคอะไรที่จะมาขัดขวางความเจริญก้าวหน้าของเรามันคืออุปสรรค นี่คือหลักการวิเคราะห์อาชีพนะที่ครูให้2ข้อนักเรียนต้องวิเคราะห์2อาชีพนี้คือตำรวจครับตำรวจกับ เกษตรกรเพื่อมาส่งในวันที่15ทันนะครับ ทันนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยนักเรียนเนื้อหานี้จดมานะครับจดมาหมดเลยนะครับกราฟก็จดเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าเกิดมีนั่นเราจะพูดถึงไอ้ 4PS ให้ฟังนะครับแต่มันไม่น่าจะทันเพราะมีหลายเนื้อหานะครับเพราะสุดท้ายมันก็ต้องเอาไปรวมกันนะครับ ถึงตรงนี้นะครับ เนื้อหาที่ครูอธิบาย ใครสงสัยตรงไหน ถามก่อนให้ถามก่อน มีใครถามไหมครับ เดี๋ยวครูดูในแชทที่มีใครแชทมาไหม หรือใครจะ ถามในแชทก็ได้นะนักเรียนให้เวลาถามก่อนนะ5 นาที สอบถามไหมครับ คนไหนสอบถามไหม สมุดใหม่สมุดเก่าได้หมดครับ นะครับสมุดใหม่สมุดเก่าได้หมด นะครับ แต่วันที่15ขอส่งใบงานก่อนนะครับส่งที่ครูนะไม่ต้องไปส่งที่ครูที่ปรึกษานะส่งที่ห้องครูเลยเดี๋ยวครูจะมีตะกร้าไว้ให้นักเรียนก็ไปใส่ตะกร้าที่เขียนว่าส่งงานม.3 นะ อ๋อสมุดเก่าอยู่ที่ครูเดี๋ยววันที่มาส่งงานมาเลือกไปนะครับได้นะครับ เฮ้ยสมุดใหม่ได้แจกก็ไม่ใช่เหรอถ้าได้แจกแล้วก็ใช้สมุดใหม่ได้เลยครับ นะ ใครถามเพิ่มเติมไหมนอกจากน้องธีรนันท์ ถ้าสะดวกเปิดไมค์ถามก็เปิดไมค์ถามได้เลยครับ เดี๋ยวจะได้ไปต่อนะนักเรียน ข้อมูลตรงไหนที่นักเรียนไม่เข้าใจในการทำใบงานชิ้นนี้นะครับนักเรียนถามได้นะครับหรือใครไม่ทันตรงไหนถามมาได้นะครับ แต่ หนูเข้ามาไม่ทันนี่ก็ ไม่เป็นไรกลับไปดูที่ YouTube นะครับ หลักการง่ายๆนักเรียนจำไว้เลยว่าไอ้ SWOT เนี่ยมันคือการวิเคราะห์อะไรปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกนะครับโดยใช้4อันมาวิเคราะห์ คือจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรคแค่นี้เองนะครับแต่นักเรียนต้องหาให้เจอนะว่าอะไรคือจุดแข็งที่แท้จริงนะ อะไรคือจุดอ่อนที่แท้จริงอะไรโอกาสอะไรคือโอกาสอะไรคืออุปสรรค ที่ถูกนะ อย่าไปปนกันนะภายในก็ส่วนภายในภายนอกก็ส่วนภายนอกแล้วเอามาเปรียบเทียบกันว่าอะไรดีกว่ากันแค่นี้เองนะครับ แต่ของเราเนี่ยในใบงานท่านจะดูใบงานเห็นไหมครับ นักเรียนดูใบงานนักเรียนจะได้แค่ วิเคราะห์เฉยๆยังไม่ได้เกิดการเปรียบเทียบถูกต้องไหมครับ นะครับ ถ้าเกิดมันได้เปิดนะครูอาจจะมาให้เปรียบเทียบแล้วตรงเนี้ยแล้วเราจะทำยังไงต่อไปเพื่อแก้ไขให้มันมาอยู่ในตรงนี้ให้ได้อะ ในจุดที่มันเรียกว่ากลยุทธ์เชิงรุกอะหรือถ้าเป็นทางธุรกิจเรียกว่า The Star นะครับ The Star ทุกคนอยากจะโด่งอยากจะดังอยากจะมีความเจริญก้าวหน้าหมด นะอยากจะเป็น The Star หมดนะครับ ส่วนไอ้ฝั่งเนี้ย ไม่ค่อยดีอันนี้ก็ไม่ค่อยดียิ่งอันนี้ยิ่งหนักเลยหมาจนตอก นะครับ สงสัยไหมนักเรียนมีใครสงสัยไหม มีไหมครับหรือช่องแชทมีไหม ไม่มีแล้วนะถ้าไม่มีจะไปแล้วนะ สารเทพสงสัยไหม สารเทพ
ไม่ครับไม่ครับ ไม่สงสัยครับ
โอเคแสดงว่าทุกคนเข้าใจว่าใบงานนี้ต้องทำยังไงนะ
ครับ
ครับ โอเค เพราะว่าให้โอกาสถามแล้วเดี๋ยวครูก็ จริงๆมันละเอียดมากกว่านี้แต่ให้ละเอียดมากกว่านี้เดี๋ยวกลัวนักเรียนเอาทีละอย่างดีกว่าเอาเฉพาะใบงานนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปเจอเรื่องการสร้างแบรนด์เรื่องอะไรกันที่หลังนะครับ หมดแล้วเนาะ ไม่มีใครสงสัยตรงนี้แล้วนะ เดี๋ยวเรากลับไปตรงนี้ stop sharing ก่อน stop share ก่อน ตอนนี้มีคนเข้ามา56คนนะครับใครที่ไม่ทันนะครับใครที่ไม่ทันนะนักเรียน เดี๋ยวครูจะเอาไอ้ตรงเนี้ยไปลงใน YouTube อ่ะ นะแล้วครูจะส่งลิงก์ไปในกลุ่ม LINE นะ ทบทวนครั้งสุดท้ายก่อนจะจากกันวันนี้นะครับ หนึ่งงานที่นักเรียนต้องทำให้ครูนะครับอ่านตามใบงานเลยข้อหนึ่งคือนักเรียนจะต้องจดเนื้อหา ตัวชี้วัด นะครับตัวชี้วัดแล้วก็ โครงสร้างรายวิชา นะครับ สองไอพวกนี้ตกลงสมุดนะสอง ใบงานเรื่องการวิเคราะห์อาชีพ นะครับ การวิเคราะห์อาชีพมีสองอาชีพที่นักเรียนทำคือตำรวจกับเกษตรกร นำงานมาส่งวันจันทร์ที่15พฤศจิกายนนะครับที่ห้อง211หรือห้องวจชที่ครูใช้สอนพวกเราอ่ะ โดยที่ นักเรียนไม่ต้องเข้านะ ไม่ต้องไปปฏิสัมพันธ์อะไรกับครูหรอกนักเรียนครูจะมีตะกร้าให้ นักเรียนก็วางเลยวางเลยวางเลยเดี๋ยวครูตรวจนะครับมันจะเป็นคะแนนนะครับสังเกตเทอมที่แล้วไหมนะครับใครที่ส่งงานครบครูส่วนใหญ่เกรดที่ต่ำสุดคือ 3.5 4 ทั้งนั้นเลยนะเพราะเราช่วยๆกันเกรดมันเฟ้อ ส่วนใครที่ไม่ส่ง มันยังโชคดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ใบงานชิ้นแรกมันมีให้ครูมันเลยไม่ติดศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นอย่างน้อยส่งสักหนึ่งงานนักเรียนก็ไม่ติดแล้วนะครับที่เหลือก็แล้วแต่ช่วยกันไปช่วงนี้มันทำอะไรไม่ได้นะครับ และที่สำคัญที่สุดนะแจ้งให้ทราบว่าในช่วงนี้นะ บ้านเราเนี่ยระบาดมากนะสถานการณ์โควิดมัน เราก็ยังพูดไม่ได้เลยว่าจะเป็นยังไงเนาะ นะครับ มันก็ต้องตามสภาพไปก่อนนะ เพราะว่าระวังตัวเองให้ดีๆแล้วตอนนี้ครูก็เสี่ยงเหมือนกันเนี่ยครูไม่ไปไหนครูต้องสอนอยู่บ้านแล้วเพราะว่า คณะครูทุกคนตอนนี้เสี่ยงหมด เราไม่จำเป็นเราไม่ต้องไปในโรงเรียนตอนนี้นะคณะครูทุกคนเสี่ยงละเดี๋ยวรอผลอีก3วันครูจะแจ้งให้ในรายกลุ่มว่าเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างนะครับ ไม่ทันไปดูใน YouTube นะงานส่งวันที่15นะครับ โอเคนะครับ ถ้าไม่มีใครสงสัยแล้วมีใครสงสัยเพิ่มเติมไหม เดี๋ยวเช็คก่อนมีอยู่ไหมเนี่ยพรณชา พรณชา พรณชา
ค่ะ
สงสัยไหมครับ
ไม่สงสัยค่ะ
ตัว S ย่อมาจากอะไร พรณชา ฮัลโหล
จำไม่ได้แล้วค่ะ
นี่ไงไม่สงสัยแล้วคุณจะตอบไม่ได้ โอ้ยน้ำตาไหลเอาตัว S ย่อมาจากอะไร เอา น้องจีรนันท์อ่ะ ขอเช็คหน่อยดิ น้องจีรนันท์อยู่ไหม
อยู่ค่ะ
จีรนันท์ตัว S ย่อมาจากอะไร
จุดแข็งค่ะ
แปลว่าอะไร แปลว่าอะไรจิรนันท์ โอ้โหในใบงานก็มีนะน้อง
ไม่รู้ค่ะ
ฮะ
เป็นข้อได้เปรียบ
แค่นั้นแหละนะเดี๋ยวถามอีกข้อนึงขอถามอีกข้อนึง เอาใครดีวะเดี๋ยวดูหน้าตาก่อน น้อง ลาวันน้องลาวันอยู่ไหม ลาวันจ๋า โอ้ลาวันเสียงอย่าง
ค่ะ
ดี ลาวัน SWOT คืออะไรลูก SWOT คือ
ไม่รู้ค่ะ
โอ้โหปวดหัวเลยเอาโอเคเปลี่ยนคน เอา ใครวะเนี่ย คุณธีรวิทย์บุญลือ อยู่ไหมธีรวิทย์บุญลือ เอาไม่มีสัญญาณตอบรับเข้ามาแล้วก็เงียบ ธีรวิทย์อยู่ไหม
อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ
เอาธีรวิทย์ เนี่ยที่ครูอธิบายไปเนี่ย SWOT แปลว่าอะไร
สวแปลว่า
SWOT คือการวิเคราะห์อะไร
สภาพแวดล้อมครับ และศักยภาพ
โอ้โหอ่านไปเลยมึงอ่านไปเลยทุกพี่
<laughs>
วิเคราะห์อะไรปัจจัยอะไร ปัจจัยภาย
ภายนอกและภายในครับ
ก็แค่นี้นะครับโดยวิเคราะห์จากจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรคนะครับนี่คือ SWOT นะครับ สุดท้ายแล้ว คุณอะไรวะเนี่ย คุณ ปียพัฒน์อยู่ไหมปียพัฒน์3/2น้องปียพัฒน์
ค่ะ
น้องปียพัฒน์ ครูให้ส่งงานวันไหนครูให้ส่งงานวันไหน
ดูค่ะ ครูค่ะหนูเพิ่งเข้าเรียนค่ะหนูไม่รู้ค่ะ
โอ้ นี่ไง เฮ้ยเดี๋ยวไปดู YouTube ย้อนหลังนะน้ำตาจะไหล
ค่ะ
เอาคนที่เข้ามา เอาน้องเปียโนน้องเปียโน ทิติชยา
ค่ะ
ส่งงานครูไหน
วันที่15ค่ะ
ที่ไหน
ที่โรงเรียน
ที่ห้องอะไรห้องอะไร
ที่คุณจะเกตตะกร้าไว้ให้ค่ะ ห้อง ห้องนี้แหละเพื่อ
ห้องครูอ่ะ ถือว่าโอเคแล้วอ่ะ เอาใครที่มาไม่ทันนะครับแจ้งซ้ำอีกครั้งนะเดี๋ยวครูจะเอาวิดีโอนี้ลงไปใน
ครับ
YouTube นะนักเรียนเข้าไปดูนะครับ วันนี้น่าจะพอแค่นี้จะได้นักเรียนไปเตรียมตัวเรียนวิชาอื่นเดี๋ยวจะเครียดเกินเขาไม่ให้เครียดมากนะเดี๋ยวนักเรียนจะ เครียด โอเคนะครับมีใครสงสัยอะไรไหมนักเรียนไม่มีแล้วนะ
ไม่
ไม่มีแล้ว วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ
ไม่มี
ขอบคุณมากครับผม อย่าลืมส่งงานนะครับ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
ครับครับ
ครับครับ